สวัสดีค่ะหญิงลีศรีจุมพลค่ะ วันนี้หญิงลีมีคำถามจากแฟนเพจแฟนทีวีแฟนทีวีนะคะ หลายคนถามมาเลยค่ะ คนนี้ค่ะชื่ออะไรอ่ะชีวิตคือละครละครคือชีวิต อันนี้คือชื่อของเขานะคะ นอกจากร้องเพลงแล้วอยากเล่นละครบ้างไหมครับ ถามหญิงเนาะโอ้หญิงลีอยากเล่นอยู่นะ แต่ว่าหญิงกลัวว่าหญิง
สวัสดีค่ะไฮชุติมาแกรมมี่โกลด์นะคะ วันนี้นะคะไฮจะมาตอบคำถามนะคะที่แฟนๆถามกันเข้ามาในเพจของแฟนทีวีนะคะ เริ่มจากถามแรกกันเลยนะคะ พี่คณิษฐาน้ำใจดีด้วยนะคะ ถ้าให้เลือก cover เพลงสักหนึ่งเพลง น้องไฮอยาก cover เพลงของใครนะคะตอบคำถามนี้ก่อนเลยนะคะ cover เพลงของใครไอดอลของไฮเลยนะคะพี่ตั๊กแตนชลดาค่ะ และเพลงอะไรที่คิดว่าเป็นตัวเองมากที่สุด
สวัสดีครับ ผมลำเพื่อนวงศกรครับวันนี้ลำเพื่อนนะครับกับสิมาตอบคำถามนะครับที่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับได้ถาม
สวัสดีค่ะ รัชนกศรีโลพันธ์นะคะ วันนี้นกจะมาตอบคำถามที่แฟนๆถามมาทางแฟนเพจของแฟนทีวีนะคะคำถามแรกในช่วงนี้ คุณภัควัฒน์ ห้วยประสิทธิ์